เจ็ดสิ่งที่ต้องทำเมื่อขับรถขณะฝนตก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขึ้นเยอะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ในช่วงฤดูฝนนะครับ อาจมีฝนตกโปรยปรายไปได้ทุกเมื่อ ซึ่งถนนที่เปียกลื่นจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ วันนี้นะครับ ผมจึงมาแนะนำเจ็ดสิ่งที่ต้องทำขณะขับรถยามฝนตก จะช่วยให้คุณสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่ง ลดความเร็วลงจากปกติ เนื่องจากพื้นถนนที่เปียกลื่นจะทำให้ระยะเบรกเพิ่มขึ้น ทางที่ดีนะครับ ควรใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือต่ำกว่านั้นหากเป็นการขับขี่ในเมือง จะช่วยให้คุณยังคงสามารถควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาได้ครับ สอง เพิ่มระยะทางจากคันหน้า ทัศนวิสัยที่ย่ำแย่จากฝนนะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพในการตัดสินใจช้าลงจึงควรเพิ่มระยะทางจากรถคันหน้ามากกว่าปกติ หากรถคันหน้านะครับ เกิดเบรกกระทันหัน จะเพิ่มโอกาสในการเบรกหรือหักหลบได้อย่างทันท่วงทีครับ สาม เปิดไฟหน้าเสมอ การขับรถในขณะฝนตกนะครับ ควรเปิดไฟหน้ารถไว้เสมอ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันก็ตามนะครับ เพราะการเปิดไฟหน้าจะช่วยให้รถคันอื่นสังเกตเห็นรถคุณได้ง่ายขึ้น ซึ่งมีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนได้ครับ สี่ เปิดที่ปัดน้ำฝนให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝน จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้สามารถมองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน หากเป็นระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ก็ควรปรับความไวต่อปริมาณน้ำฝน ให้เหมาะสมเช่นกันนะครับ โดยสามารถศึกษาได้จากคู่มือของรถแต่ละรุ่นได้ครับ ห้า หลีกเลี่ยงการแซงโดยไม่จำเป็น เนื่องจากการเร่งแซงขณะทัศนวิสัยย่ำแย่ อาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ รวมถึงกรณีเป็นรถกระบะนะครับ ที่มีน้ำหนักส่วนท้ายเบากว่าปกติ การเพิ่มน้ำหนักคันเร่งอย่างรวดเร็ว อาจส่งผลให้ล้อเกิดอาการหมุนฟรี จนเกิดอาการเสียหลักได้ง่ายครับ หก ลดความเร็วก่อนเข้าโค้ง เนื่องจากทางโค้งนะครับ ถือเป็นจุดอันตรายอย่างยิ่งในขณะฝนตก ควรใช้ความเร็วอย่างเหมาะสมทุกครั้งนะครับ ก่อนเข้าโค้ง หลีกเลี่ยงการหักเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงจนเกินไป เพื่อป้องกันการลื่นไถลที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ เจ็ด ไม่ควรลุยน้ำลึกเกินความสูงใต้ท้องรถ หากพบว่าเส้นทางข้างหน้านะครับ มีน้ำท่วมขัง ควรประเมินระดับความลึกของน้ำก่อนเสมอ ทางที่ดีนะครับ ระดับน้ำจะต้องไม่เกินความสูงใต้พื้นรถ จะช่วยให้สามารถลุยน้ำได้อย่างปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์และอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในห้องโดยสารได้ครับ หากผู้ขับขี่นะครับ สามารถปฏิบัติได้ตามข้อแนะนำข้างต้นแล้วแล้วก็ รับรองว่าสามารถขับรถไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ